สวัสดีคร
สวัสดีครั
ั
บ
บ
อ่ะพร้อมกันใช่ไหม
<laughs> พร้อมกันครับ สวัสดีครับเบนซ์อเลิร์ครับ
เอาไหมครับ
สวัสดีครับโฟกธิติพัฒน์ครับ
สวัสดีครับกอล์ฟทัศนัยครับ
ผมปั่น
<laughs> นี่คือความเรียว
อ่า สวัสดีค่ะวันนี้เราเนาะเราจะมาพูดคุยถึงผลงานเพลงล่าสุดของน้องเบนกันเลยเพลงใยห่วง
ครับ ครับผมก็เพลงนี้ชื่อเพลงว่าใยห่วงนะครับเป็นซิงเกิลที่สามที่ผมได้ ร่วมกับดูคอนเสิร์ตนะครับเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับจริงๆก็โปรเจกต์นี้เราได้ มือนักแต่งเพลงมือฉมังนะครับอย่างพี่แม็กซ์สลันนะครับพี่แม็กซ์อะคาเปล่าเซเว่นนั่นเองที่ได้ แต่งเนื้อร้องแต่งทำนองให้ร่วมกับพี่หนึ่ง อี ที ซี ด้วยนะครับซึ่งเพลงนี้ต้องบอกว่าผมเนี่ยยังไม่เคยร้องเพลงช้ามาก่อนแล้วก็ยังไม่เคยมีเพลงที่แบบอบอุ่นอบอุ่นแนวอบอุ่นแบบนี้นะครับซึ่งซิงสองซิงเกิลแรกเนี่ยเป็นเพลงสไตล์เบนซ์อเลิร์เลยนะครับเฮฮาน่ารักสดใสไปนะครับแต่เพลงนี้ก็เปลี่ยนสไตล์มาเป็น cool ๆหน่อยนะครับ
อ่าเดี๋ยวถามที่น้องเบนเลยว่าเพลงนี้น้องเบนมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
ครับ ส่วนร่วมในการ แชร์ประสบการณ์ครับ based on true story ครับซึ่งเป็นเรื่องราวความรักความห่วงใยของผมส่วนตัวล้วนๆเลยที่แชร์ให้กับทางพี่ๆโปรดิวเซอร์แล้วก็ทีมงานได้ได้ไปเกลาเนื้อเพลงได้ไปแต่งเนื้อเพลงนี้ออกมาครับเลยก็ได้อย่างที่ทุกคนได้ฟังกันนั่นแหละครับ
แล้วสองหนุ่มน้องโฟกกับน้องก๊อฟเนาะได้มีส่วนร่วมในการเล่น
ครับ
เอ็ม วี เพลงนี้ด้วยเป็นเพลงแรกเลย
ครับ
เนาะเป็น เอ็ม วี เพลงแรกของเรา
ใช่ถูกต้อง
ใช่ใช่
เป็น
ครับก
ครับ
ไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
็ ก็เป็นครั้งแรกของโฟกแล้วก็ของพี่ก๊อฟเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือรู้สึกตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกแบบไม่ได้กดดันอะไรเลยแต่พอไปถึงแบบวันถ่ายทำจริงๆเนาะพี่เนาะคือแบบ
นะ
จากการที่เราทั้งสามคนอะสนิทกันมาอยู่แล้วแต่พอไปถึงตอนจริงๆอะเฮ้ยการที่เราต้องมาจริงจังด้วยกันอะมันเลยกลายทำให้เป็นเรื่องที่แบบขำตลกแบบ คือต้องแบบทำสมาธิอะครับอ่ะพี่กอฟว่าไงอะ
หืม
<laughs>
อ๋อใช่ใช่ครับก็ มันมันพอมันร่วมงานเนี่ยครับมันมีหมวดซีเรียสเพิ่มขึ้นแล้วก็ด้วยตัวที่ว่าทั้งคู่เอ่อผมกับโฟกเนี่ยครับเป็น
อ่า
เอ็ม วี เรื่องแรกนะครับเพราะว่ามันจะต่างจากงานละครมันไม่มีบทพูดอ่ะมันต้องแสดงอารมณ์แล้วก็ท่าทางผ่านทางสีหน้า
ครับ
มันเลยยากตรงเนี้ยครับ อืม
เราเล่าเบื้องหลังการทำงานของเพลงนี้หน่อยค่ะตอนเราถ่ายทำมันมีอะไรสนุกสนุกมากที่แฟนๆไม่เห็นใน เอ็ม วี ที่ออกมา
พี่เบนพี่อะไร
อ่ะ สำหรับมุมของผมนะครับจริงๆนัดกองเนี่ยเช้ามากนะครับบางคนอาจจะมีง่วงนอนบ้างงงเยบ้าง
ใช่คือแบบพี่เบนมาก่อนเลยคนแรก
คือเขานัดตีห้าครับตีห้าแล้วก็ถ่าย
อืม
on set ก็คือหกโมงเช้าเลยก็ ก็ต้องสู้กับเวลาที่จำนวนจำกัดของเราแล้วครับซึ่งเราต้องถ่ายให้เสร็จก่อนแสงจะหมดด้วยนะครับแล้วก็
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ทันกับเวลาด้วยเพราะแบบเช่าสตูถึงประมาณหกโมงเย็น
<laughs> ใช่ หกเย็นใช่ครับต้องแข่งกับเวลาด้วยแล้วก็ทุกทีมก็เร่งกันทำงานกันก็มี
ครับ
เฮฮาบ้างมีโหมดซีเรียสบ้างก็คือ
แล้วก็มีโหมดง่วงครับ
<laughs> ซึ่งผู้กำกับของเราก็คือ entertain ครับก็
แน่นอนครับพี่แจ็คไรเดอร์ของเราคือบอกเลย
พี่แจ็คไรเดอร์ใช่ครับ
ใช่ครับ
คือตอนแรกคิดว่าแบบพี่แจ็คจะเป็นคนดุๆครับสรุปครับผมเป็นคนชวนกันเล่นครับผม
อ่า
ไม่พอหมดแบบหมดพอถึงเวลาห้าสี่สามสอง
อืม
อ่ะพี่แจ๊คเขาก็ซีเรียสนะ
อืมซีเรียสครับ
ซีเรียสครับ
ใช่ครับ
แต่ละคนคือได้ร่วมงานกับพี่แจ็คครั้งแรกเลยปะคะ
ครั้งแรกเลยครับโฟกครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครับ
ของผมเคยได้เอ่อร่วมพูดคุยกันอยู่แล้วตั้งแต่ fan meet fan meet เราก็เคยนะครับ
เออพี่แจ๊คเป็น
อ๋อ
fan meet
พิธีกรให้ไง
ใช่ใช่โฟกเคยร่วมแล้วครับโฟกเราเล่นโฟกเคยร่วมโฟกเคยร่วม
พี่แจ็คเป็นพิธีกร
เมาหน่อยเมาหน่อย
เมาพี่แจ็คครับจริงๆพี่แจ็คก็เป็นพี่ที่น่ารักคนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นผู้กำกับที่ค่อนข้างที่จะเฮฮานะครับมีมุกตลอดเวลานะครับแต่ละตับนี่ต้องบอกว่าขำปอดโยกกันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็ทำให้เอ่อเขาเรียกว่าสีสันของกองเนี่ยดูดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ
ครับ
ครับ
ส่วนเรื่องของฟุตบอลผมก็เชียร์คนละทีมนะครับอันนี้อันนี้อันนี้จะไม่พูดนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ถูกกัน
<laughs>
แต่เมื่อกี้พี่แจ็คพูดมาแล้ว
หน่อยนะ ว่า
คนละทีม
คนละทีมใช่ครับเพราะว่าแมนยูกับลิเวอร์พูลนะครับไม่พูดดีกว่าตอนนี้ผมอยู่เหนือเขานะครับ
อืม
จ่าฝูงเนาะ
จ่าฝูงครับ
จากฝูง
อีกสองคนแล้วคะเมื่อกี้พี่แจ็คพูดถึงอยู่ว่าทำงานร่วมด้วยกับน้องสนุกมาก
สนุกมากครับคือพี่แจ็คเขาเป็นคนที่แบบ เฮฮาอบอุ่นครับ
<laughs> น่
อบอุ่นมากดูจากแบบใช่พี่แจ็คเป็นคนอบอุ่นมากคือบอกยังไงอะคือพี่แจ็คก็เป็นคนที่แบบว่าเวลาแบบมีอะไรก็จะแบบคอยปรึกษาว่าแบบเฮ้ยโฟกแบบนี้ดีไหมแบบนี้มันโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเขาก็เหมือนอยากได้ความคิดเห็นของเราของแบบพี่กอล์ฟเนี่ยว่าแบบ
ครับ
เขาให้เช็คตลอดเลยนะครับพอถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยคือเรียกมาดูจอมอนิเตอร์ก่อนเลยว่าแบบโอเคไหมก่อนที่จะแบบเขาจะแบบ cut ไปซีนต่อไปครับ
เขาว่าร่วมร่วมแชร์ประสบการณ์ในในใน่การถ่ายทอด
ใช
เอ็ม วี นี้ด้วยเพราะว่าอยากให้ได้ซีนที่ดีที่สุดให้กับแฟนๆได้ได้เห็นแล้วก็อินตามเนื้อเพลงของที่ที่เราแต่งไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
น่ารักครับร่วมงานกับพี่แจ็คก็น่ารักแต่ว่าตัวเนื้องานนะครับพี่แจ็คก็ละเอียดเหมือนกันพี่แจ็คบอกเลยนะครับว่าเอ่อฉากนี้นะเดินเข้าคำนี้เดินออกคำนี้คำนี้ต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเป๊ะทุกอย่าง เอ็ม วี เลยออกมาเป็นว่าอบอุ่นละมุนสวยงามครับ
อือฮึแล้วตอนนี้น้องเบนมีผลงานเพลงละน้องโฟกับน้องก๊อฟ
ครับ
จะมีผลงานเพลงกับเขาด้วยไหมคะ
ก็สำหรับโฟกเองในอนาคตคิดว่า มีแน่นอนครับต้องมี
นะ
บอกตัวเองว่าต้องมีนี่คือคุยกับตัวเองครับต้องมีอะโฟกเข้าใจไหมเข้าเข้าใจครับ
คุยกับตัวเองด้วยเหรอ
ใช่ครับคือแน่นอนครับ
เป็นอย่างนี้บ่อยไหมพี่ครับ
คือเหมือนประมาณว่าแบบ
ก็ก็จะมีแบบโฟกกับตาแกรมอยู่ในร่างเดียวกัน
อ๋อ
ถูกต้อง
ตาแกรมมันจะคุยกับโฟกอะไร
ถูกต้องครับคือรวมกันเป็นโฟกตาแกรมคืออยากจะบอกว่าแบบทุกคนแบบคือโฟกเกิดมาแล้วอะโฟกก็อยากแบบ ร้องเพลงคือทุกวันนี้ก็ร้องเพลงครับแต่คืออยากมีซิงเกิลของตัวเองเหมือนกันเพราะว่าแบบเฮ้ยฟังของพี่เบนซ์มาก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากร้องเองบ้างคือแบบ
อ่า
เห็นจากที่พี่เบนซ์แล้วคือแบบ อยากให้พี่เบนซ์มาเล่น เอ็ม วี ของโฟกอะไรแบบนี้
<laughs> นี่นี่ชวนกันออกสื่อเลยนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อนน้องเพื่อนน้อง
โฟกชวนพี่นะ
พี่เบนซ์พี่เบนซ์แต่งให้แล้วก็แบบโฟกร้องหรือโฟกแต่งเองแล้วก็ร้องเองด้วยเลย
อ๋อ
เรื่องนี้เราเคยแบบพอแบบเกริ่นๆกันแล้วเนาะพี่เนาะ
พอคุยกันครับเอ่อในช่วงที่ผมเขียนเพลงเองบ่อยๆอย่างเงี้ยครับโฟก็เฮ้ยพี่พี่ผมอยากได้สไตล์นี้นะครับลองเขียนให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยโฟก็จะพยายามเล่าเรื่องที่เคยเจอมาในชีวิตให้เราได้ฟังกันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ถ้าถ้ามันมีก็ได้ฟังกันแน่นอน
แน่นอน
<laughs>
เพลงที่เราเขียนนี่เป็นแบบแนวไหน
จริงๆโฟกชอบเพลงช้าครับ
เพลงช้าเพลงเศร้าครับ
ใช่ครับเพลงสื่ออารมณ์ครับเพราะว่าโฟกเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาเป็นนักแสดงที่สื่ออารมณ์ได้ดีแล้วก็มีแววตาที่มุ่งมั่นตั้งใจนะครับเราอยากที่จะเนี่ยเขียนเพลงช้าๆให้กับเขาได้ได้ถ่ายทอดอารมณ์มากกว่าแล้วก็ส่วนตัวเขาชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพลงช้าหรือ
อื ม
น้อง
ว่าอยากจะมีเพลงเต้น
ของโฟกเนี่ยจริงๆแล้วอะครับ
<laughs> ครับ
จริงๆแล้ว
ความชอบกับความถนัดอะมันไม่เหมือนกัน
อ่าความถนัด
ความชอบคือชอบเพลงช้าแต่ถนัดคือถนัดเพลงแบบลูกทุ่งแบบลูกทุ่งอะไรนะลูกทุ่งโจโจอะคือยังไงอะเขาเรียกว่าอะไรลูก
อ่า <laughs> ตุ้นๆอ่า
ปู
ทุ่ง
โจโจนะ
นี่อีปีอีปีอีปีอะไรแบบนี้
สมัยใหม่อะเอออะไรประมาณนั้นเขาจะถนัดประมาณนั้นครับ
สายเต้น
ส้มตำโจโจเปล่าโจโจ
อืมเออเออใช่ใช่
ยังไงโจโจยังไงนะ
โจโจ
ก็ได้ก็ได้ได้หมดอะครับคือใครให้โอกาสร้องเพลงไหนเต้นเพลงไหนก็ทำหมดครับเพราะว่าแบบชอบครับ
ครับ
แล้ว
ชอบที่จะเต้นชอบที่จะร้องและชอบที่จะทำมันครับ
นะ
น้องก๊อฟล่ะคะงานเพลง
ของกอล์ฟเอ่อเรื่องผลงานเพลงอาจจะปล่อยผ่านไปแล้วผ่านไปเลยครับผ่านไปเลยแล้วก็เดี๋ยวมาเราดูผลงานการแสดงดีกว่าครับว่าปีนี้จะมีอะไรให้ดูบ้างเนี่ยครับ
นะ
อืมฮึถ้าอย่างนั้นนอกจากจะมีไอเดียว่าเออแต่งเพลงให้กันแล้วมีโอกาส featuring ด้วยกันไหมคะ
featuring เพลงใช่ไหมฮะ
ใช่
มีแน่นอนครับเพราะว่าก่อน
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงจริงๆมีคลิปมีคลิป featuring อยู่แล้วนี่
ความจริงก่อนนี้มีคลิป
มีมีมี
มีมีอยู่แล้ว
featuring ด้วยกันอยู่แล้วก็คือ featuring คือการ cover เพลงด้วยกัน
อ่าถาม cover เพลงพี่ครับเล่าเล่าวินาทีที่เราไป
เออ
cover เพลงที่ที่คอนโดเบนซ์
เพราะว่าพี่กอฟคือคนที่อยู่เบื้องหลังใช่ครับ
พี่ก๊อฟเป็นคนถ่ายครับตอนนั้นเพลงแรกที่เปิดช่องโฟกไดแกรม
อ่า
Official
ใช่
ชื่อว่าเพลง
แล้วโฟกโฟกเตรียมอีกเพลงหนึ่งไปพี่ก๊อฟเล่าเล่า moment นั้นหน่อย
คือจริงๆแล้วเขามีอีกเพลงหนึ่งซ้อมพยายามซ้อมซ้อมเท่าไหร่ก็ไม่ได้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 เบนก็เลยแบบว่าเอ๊ะเอาไงดีเปลี่ยนเพลงไหม <laughs> ก็เลยเปลี่ยนเพลงใช่ไหมเปลี่ยนเป็นเป็นรับเป็นเพลงอะไรนะ
จะเปลี่ยนเพลง ยิ่งใกล้
เหนื่อยแต่ก็ไม่รู้จะมันเนี่ย
ยิ่ง ของพี่ว่านก็เลยเปลี่ยน
อืมใช่ใช่ของพี่ว่านแต่จริงๆอ่ะที่เลือกพี่ว่านมาพี่ว่านก็ไม่ได้ง่ายนะเพลงพี่ว่าน
อยู่ซ้อม แต่ก็ยากอยู่แต่ว่าเป็นเพลงที่ง่ายกว่าเพลงที่โฟกเลือกมา
ใช
ถูกต้องค่รับ
แล้วก็ ซ้อมทีเดียวก็ผ่านเลยนะครับก็เลยเลยเลยเลือกเพลงนี้
อืม ซ้อมที่เดียวผ่านเลยแต่อัดก็หลายหลายหลายรอบอยู่เหมือนกันนะฮะ
ซ้อมมาทีเดียวแต่อัดหลายรอบเลยครับ
อืม
ครับ
แล้วแนวเพลงที่ตัวเองชอบล่ะคะชอบแนวเพลงไหนถึงแม้ตัวเองไม่ถนัดร้องแต่ว่าชอบฟังแนวไหนอะไรยังไง
ก็ว่าฟังได้ทุกแนวเลยจริงๆไทยสากลลูกทุ่งจริงๆลูกทุ่งก็ฟังได้นะแต่ถ้าเกิดอยู่บ้านอย่างเงี้ยครับตอนเช้าๆมาพ่อก็จะเปิดสุนทรภรณ์ละกล่อมอะไรอย่างเงี้ยสุนทรภรณ์จะรู้จักแทบจะทุกเพลงเลย
อืม โอ้
ว้าวอืม
ครับก็จะฟังได้ทุกเพลงทุกแนวเลยครับ
นี่คือยุคดึกดำบรรพ์เลยนะพี่อ๊อฟ
ใช่ใช่อยู่ดีๆอ่ะยังไม่ได้ตื่นเลยพ่อตื่นมาก่อนใช่ไหมครับอยู่บ้านก็เปิดคลอมาละ
อ๋อ
อื
อย่าใครเข้ามาคอเปิดดังมากดีกว่า
อืม
ซึมซับซึมซับตั้งแต่เด็ก โฟกอ่ะ
ก็ส่วนตัวโฟกแล้วถ้าเป็นแนวเพลงแบบฟังหรือไปเที่ยวเงี้ยคือส่วนตัวโฟกชอบฟังเพลง อี ดี เอ็ม แต่ส่วนตัวคิดว่าตัวเองคงแบบร้อง อี ดี เอ็ม ไม่ได้เพราะการทำ อี ดี เอ็ม คือมันต้องประกอบไปด้วยดนตรีประกอบไปด้วยแบบเทคนิคต่างๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเลือกให้ฟังเพลงไทยอะไรเงี้ยชอบฟังเพลงช้าครับเพราะว่าโฟกเสพติดแบบความเศร้าอะไรเงี้ยรู้สึกแบบรู้สึกดีเวลาฟังเพลงช้าๆเพลงเศร้าอะไรเงี้ยหรือถ้ารู้สึกแบบอารมณ์เศร้าก็จะแบบตบท้ายด้วยลูกทุ่งหรือหมอลำได้หมดเลยครับแล้วแต่เทศกาลนั้นเลยครับฟังได้หมดทุกแนวเลยครับยกเว้นอย่างเช่นแบบเพลงแบบ
ตืดตืด อืม อืม
ฮิปฮอปอะไรยังไม่ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ครับ พี่เบนน่ะ
พี่เหรอพี่ก็ชอบจริงๆชอบฟังเพลง เอ่อเคป๊อปหน่อยเกาหลีชอบฟังเพลงเอ่อ
อืม
สากลนิดๆเพราะว่าต้องการอยากที่จะร้องเพลงสากลเป็นแล้วก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองด้วยนะครับในเรื่องของภาษาด้วยนะครับมีคำบางคำที่เอ้ยเรายังไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าในเพลงนั้นอาจจะ
อืมครับ
เรียกว่าเป็นความหมายดีๆที่เราจะได้เรียนรู้ในเพลงเพลงนั้นก็ได้ครับก็ เรียนรู้ภาษาไปในเพลงด้วยครับ
ครับ
อืม ค่ะแล้วนอกจากนั้นแล้วแต่ละคนมี YouTube ของตัวเองด้วยเนาะ
อ่า
มีครับ
อ่ะ เมื่อไหร่จะได้เห็น
ของเบนนะเบน Alert Official
พี่เบนพี่เบนปล่อยทุกอาทิตย์เลย
<laughs> คือช่วงนี้ไม่ได้ทำเพราะว่าช่วงนี้ฝึกงานนะครับแต่ว่าฝากไปกด
อ่า
subscribe และกดกระดิ่งกันได้นะครับ เบน Alert Official นะครับไปกด subscribe กันเยอะๆนะครับให้ทะลุล้าน sub ไปเลยครับ
ล่าสุดเห็นกลับไปเซอร์ไพรส์
อ๋อใช่ไหมพ่อแม่ใช่ไหมครับก็
อืมพ่อกับแม่ใช่ไหมน้ำตาแตกกันเลยทีเดียว
ก็เป็นแผนที่ผมวางไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่ที่อยากที่จะเซอร์ไพรส์ทั้งสองแล้วก็ อยากเห็นความ real แล้วก็ความดีใจความตื้นตันของเขาครับเราก็ไม่ได้บอกเขาในในวันที่กลับบ้านนะครับเตรียมกับคุณยายไปว่าเออยายผมจะกลับบ้านวันนี้วันนี้นะอย่าบอกพ่อกับแม่นะเพราะว่ายายจะอยู่ข้างบ้านกันพอดีอาจจะคุยกันอย่างเงี้ยเราก็กำชับเลยว่าเอ้ยห้ามบอกนะจะกลับไปรุ่งขึ้นก็เตรียมของทุกอย่างเตรียม สิ่งของที่จะให้ไปเราก็ขึ้นรถตู้ไปเลยเพราะว่าขึ้นเครื่องบินไม่ได้เพราะว่าต้องขนของเยอะไปนะครับก็พอถึงบ้านปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่า เฮ้ยต้องเซอร์ไพรส์ได้นะจะมาโป๊ะตอนนี้ไม่ได้นะอย่างเงี้ย เวลาเอ่อเอ่อยายโทรหาพ่อกับแม่ปุ๊บเขาก็มาเสร็จเรียบร้อยก็แต่งตัวก็ไปสวนกำลังมาเลยนะครับแต่งตัวกันเรียวๆเลยนะครับแล้วก็ รู้สึกว่า moment นั้นที่เขาเปิดกล่องขึ้นมาเขาก็รู้สึกว่า ตื้นตันน้ำตาแตกกันเราก็รู้สึกดีใจนะครับปกติเราไม่ค่อยได้บอกรักกันผ่านผ่านผ่านทาง
อืมอืมอืม
ต่อหน้าต่อตาอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเรา บอกกันผ่านข้อความมากกว่านะครับว่าคิดถึงนะรักนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราได้ไปพูดความรู้สึกต่อต่อหน้าพ่อกับแม่ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่ง moment ที่ผมไม่เคยได้ทำบ่อยในชีวิตก็รู้สึกดีใจครับ
ครับ โมเมนต์อืม
ขอ น้องโฟกนะคะ
ครับก็ของโฟกก็มีเหมือนกันครับ YouTube ชื่อว่าโฟกตาแกรม Official นะครับก็แรกๆก็คือลงเพลง cover กับพี่เบนซ์ครับแล้วก็มีแบบ
cover
cover เพลงเองด้วยแล้วก็หลังๆมาก็มีแบบเก็บตกเบื้องหลังนะครับแบบ
อ่า ล็อก
งานที่แฟนคลับจะทำให้และในอนาคตนะครับก็ก็มีแน่นอนครับแต่อยู่ที่ว่า
คนตัดจะว่างหรือเปล่า
โฟกเนี่ย จะถ่ายเมื่อไหร่คุยกับตัวเองครับคุยกับ
<laughs> เออปัญหา
ไม่ใช่ที่คนตัดนะแต่เจ้า
ตัวเอง
ปัญหาอยู่ที่โฟกเหรออ๋อโอเค
เจ้าของอะ จะทำเมื่อไหร่
ถูกต้องครับก็ก็ลองติดตามครับไปกด subscribe ไว้กันก่อนก็ได้หรือว่าจะกดสับตะไคร้กันก่อนก็ได้
กดกระดิ่งด้วยกดกระดิ่ง
กระดิ่ง
กระดิ่งด้วย
เออเออ
กริ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กของพี่ก๊อฟอะไรครับผม
ของกอล์ฟนะครับ YouTube Channel น่าจะยังไม่มี แต่ว่าติดตามได้นะครับทางเพจ
อ่า
Facebook นะครับเพจ Premium Jewelry แล้วก็มันจะเป็นเอ่อ
อ่า
accessory เครื่องประดับนะครับ คุณผู้ชาย
ครับ
อืม
คุณผู้หญิง แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่เป็นเพชรแท้ทองแท้เลยเนี่ย
อ่า
เข้าไปตามเลยครับที่เพจ ที ที Gem นะครับผม
อ่ามีให้เลือกเยอะแยะมากมาย
ใช
อ๋อ
่
ถือเป็นธุรกิจของ น้องก๊อฟเลยเนาะ
ใช่ครับเป็นธุรกิจเอ่อตัว ที ที Gem เนี่ยจะทำกับโฟครับ แต่ Premium Jewelry เนี่ยจะเป็นของก๊อฟที่ทำมาตั้งนานแล้ว จะเป็น accessory แต่ถ้าเกิดว่าทั้งสองเพจเนี้เลยนะครับ
ครับ
เปิดประมูลเริ่มต้นที่ศูนย์บาท
อ่า
อื
อ่ะ
ม
ขายเลยค่ะ
ราคาดีกันเลยทีเดียว
ใช่ จริงๆแล้วอ่ะ มันจะมีชอบลูกค้าชอบบ่นว่าร้านนู้นขายถูกร้านนี้ขายแพง เราตัดปัญหาเลยครับ พอใจราคาเท่าไหร่ อยากได้ชิ้นเนี้ยราคาเท่าไหร่ใส่มาแต่กฎกติกาก็คือว่าใครใส่สูงสุดได้ไปแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อก็คือเหมือนประมูลกันแล้วแหละ
ใช่ครับคือประกันประมูลเลยครับ
ใช่มันคือประมูลเลย มีงบเท่าไหร่ อยากช้อปปิ้งเท่าไหร่ ก็พร้อมจ่ายเท่าไหร่ ก็ใส่ตัวเลขมาเท่านั้นพอครับ
อืม
แล้วทำไมถึงมาทำธุรกิจนี้ด้วยกันกับน้องโฟกอะคะ
ก็ก่อนหน้านี้คือโฟกกับพี่กอฟอ่าได้รู้จักกันมาประมาณหกเจ็ดปีแล้วครับเริ่มจากการที่แบบพี่กอฟเป็นคนให้งานโฟกรีวิวสินค้าอะไรต่างๆครับหลังๆก็คือมาทำงานร่วมกันแล้วคืออยากแบบลองหาอะไรทำที่มันแบบให้แบบมีรายได้อะไรอย่างเงี้ยก็ลองแบบต่างต่างคนก็ต่างมี connection ที่ต่างกันก็คือเหมือนแลก connection กันแล้วก็แบบโอเคลองทำตรงนี้ดูอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแบบใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะฮะเออ
อืม แล้วนอกจากนี้มีธุรกิจอะไรอีกฝากได้เลยช่วงขายของลูกฝากงานฝากติดตามฝากโปรเจกต์ต่างๆของเรา
ครับ
ครับอ่าก็โฟกนะครับก็ปีนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นซึ่งไอโฟกเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ฝากติดตามหลักๆได้ที่ Instagram โฟกตาแกรมนะครับ F O L K T A G R A M นะครับแล้วก็ฝากติดตามธุรกิจของโฟกเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับกับแบรนด์
อ่า ครับ
เอฟ ซี เค Shop นะครับก็ดูได้ที่ Facebook Instagram เอฟ ซี เค underscore shop ด้วยครับเป็นเสื้อผ้ากระเป๋า accessory ทุกอย่างเลยครับ
ครับสำหรับเบนซ์ครับฝากเพลงซิงเกิลที่สามนะครับใยห่วงนะครับก็ได้นักแสดงมือดีทั้งสองคนแล้วก็ผู้กำกับมือฉมังด้วยนะครับที่มา
มีฉมัง
ร่วมเออมือฉมังด้วย
ฉมังแปลว่าอะไรอ่ะ
ต้องมาขยายความอีกด้วยครับ
เดี๋ยวทุกคนอาจจะเข้าใจอ่ะ
ทุกคนครับขึ้นให้ด้วยขึ้นให้ด้วยนะครับว่าฉมัง
ขึ้นด้านล่างครับ
โอเค
คืออะไรนะครับก็
สับวันนี้เออ
ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับซิงเกิลที่สามที่ตั้งใจทำมากๆนะครับทุกๆฝ่ายก็อยากที่จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับแฟนๆได้ฟังกันนะครับก็สามารถไปรับชมได้ที่ดูคอนเสิร์ตแล้วก็ Benz Alert Official ได้ที่นะครับ YouTube นะครับแล้วก็ทุกสตรีมมิ่งช่องทางครับ JOOX Spotify Tidal iTunes นะครับสามารถสะดวกอะไรก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั้นเลยนะครับถ้าดาวน์โหลดทุกแอปได้ยิ่งดีนะครับแล้วก็จะมีปฏิทินนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับอยากให้ได้ดูกันตลอดทั้งปีก็มาร่วมลุ้นกันนะครับมีจำนวนจำกัดมากๆนะครับถ้าสามจะเขาเรียกว่าสามสิบสิทธิ์นะครับที่จะได้ร่วมลุ้นคอทรายด้วยนะครับ
อืม คอด้วยเนาะ
ครับ
วันวาเลนไทน์ด้วยครับเริ่มวันที่สิบสี่มกราคมนี้นะครับเปิดจับจองกันตั้งแต่เวลาเที่ยงเป็นต้นไปที่ดูคอนเสิร์ตทิเก็ตนะครับฝากด้วยนะฮะ
ครับของโฟกเหมือนกันครับรายละเอียดตามแบบพี่เบนซ์เลยครับ
ตกตกหล่นตก
ลืมพูด
ตกเลย
หล่นตกหล่น
ตกหล่น
ครับของก๊อฟนะครับก็ติดตามกันได้ที่เพจนะครับ Premium Jewelry หรือว่า ที ที เจ นะครับแต่เกิดผลงานนะครับภายในปีนี้น่าจะมีให้รับชมกันอัปเดตก็ติดตามได้ที่ Instagram เลยนะครับ golf underscore ทัศนัยครับผม